ด้วยความเคารพขออนุญาต ผมมาเพื่อบรรยายให้กับเด็กฟัง และผมมีพลังงานตัวหนึ่งเป็นพลังงานบริสุทธิ์ งานผมได้รับการทำวิจัยเป็นที่เรียบร้อย ผ่านการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรนานาชาติ แล้วก็ได้รับการตีพิมพ์ ของวารสารของตุรกีเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวทำปริญญาเอกอยู่ ในเรื่องของพลังงานบริสุทธิ์ครับ ฟังให้ดีนะพลังงาน เราเรียนหนังสือเรื่องพลังงานมาตลอด พลังงานแสง เสียง ความร้อน ไฟฟ้า แม่เหล็ก พลังงานศักย์พลังงานจลน์ เรารู้เรื่องพลังงาน แต่ไม่สามารถเอาพลังงานมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ทางฝั่งผม ผมเอาพลังงานมาใช้ประโยชน์ได้ ในการที่จะมารักษา ร่างกายมนุษย์เนี่ยครับ กายใจจิตธรรมดานี่เอง โอเคนี่คือหลักการเลยล่ะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้าพลังงานบริสุทธิ์นี่มันมีอยู่อย่างทุกๆคน จะมีไม่น้อยกว่าคนละ 1% พลังงานตรงนี้ฮะเป็นพลังงานที่มันอยู่ภายในร่างกายเรา นะทางด้าน สาธารณสุขของโลกเนี่ย เขาจะบอกว่าเป็น inner energy นะครับ มันมาจากขั้วหัวใจครับท่าน หัวใจเป็นตัวต้นผลิตพลังงาน ทุกคนมีหัวใจ ทุกคนมีคลื่นหัวใจ เพราะฉะนั้นในการที่จะส่งพลังงานตัวนี้ มันจะเป็นแบบไฟฟ้าต่อแบบอนุกรมครับ โอเคเนาะมีแค่นี้ครับท่าน เพราะฉะนั้นขอความกรุณาเอามือวางตรงนี้นะครับ ผมแค่จับต่อกันครับ จับต่อกันทุกท่านครับ จับต่อกัน มีแค่นี้ครับ แล้วจะรู้เองฮะจะรู้สึกเองว่า เฮ้ย ไอ้พลังงานนี่มันไปได้ยังไงวะเนี่ย ท่านหายใจตามปกติไม่ต้องเกรงเนื้อเกรงตัวนะครับ ผมแค่จับชีพจร ครับ โทษครับ ค่อยๆหายใจ ทำสบายๆจะเรียกว่าสมาธิแบบย่อมๆก็ว่าได้ครับ แล้วท่านจะรู้ของท่านเองร่างกายมันจะเป็นตัวยืนยันเองครับ ค่อยๆสูดเข้าไป เจ็บก็บอกครับเจ็บไหม โอเค เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บนะโอเคครับเนี่ยมันต่อมันเป็นไฟฟ้าครับ ผมจะเรียกว่าไฟฟ้าสถิต ซึ่งเป็นไฟฟ้าธรรมชาติ มันจะผ่านไปอย่างสบายสบาย ทุกท่านนึกว่าเป็นฉนวนขอโทษ ตัวนำสิตัวนำไฟฟ้าครับ พลังงานตัวนี้มาเข้าสู่ถึงเซลล์นะครับ เข้าถึง DNA เข้าถึง RNA เข้าถึงฮอร์โมน เข้าถึงเอนไซม์ และเข้าถึงยีนครับท่าน สูดหายใจอย่างเดียวครับ พินิจพิจารณาเองครับ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นโดยส่วนตัวเรียกว่าปัจจตังล้วนๆเลย ถ้าเป็นไปได้หลับตาด้วยครับ หลับตาครับ หลับตาครับ แล้วท่านจะเห็นแสงสว่างในตาเป็นเรื่องราวฉับพลันรังสีมันเกิดขึ้นมาเองครับ ค่อยๆสู่ธรรมดามันจะปรับร่างกายให้เองครับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามันเข้าไปหาเซลล์ หา DNA หา RNA ไปหาฮอร์โมนไปหาเอนไซม์และที่สุดแล้วไปหายีนครับท่าน ดีไม่ดีพัฒนาไปถึงระดับ genius นะครับ ค่อยๆสัมผัสเอา มันจะยุบยิบยุบยิบในตัว ขออนุญาต guideline เบาๆให้นะครับจริงไม่จริง หลับตาด้วยครับหลับตาขอร้องมากๆเรื่องหลับตาสำคัญนะสำคัญมากนะครับ ต้องการให้อยู่กับตัวเองครับ ถ้าหากว่า เราอยู่ที่เงียบๆเนี่ยสุดยอดมากเลย ผมจับแค่ชีพจรให้ท่านเองครับ จะเห็นได้ว่า ถ้าสังเกตดีๆหัวใจของท่านท่านจะรู้ของท่านเองนะ มันจะตุ๊บตับมันจะวูบวาบใดๆ control ให้อยู่นะครับและนี่ถือว่าเป็นเรื่องของไฟฟ้าธรรมชาติ ร่างกายมันจะโปร่งมันจะโล่งมันจะเบา เราผ่านไปแล้วประมาณสัก6 นาทีแล้วนะครับ ขออีกประมาณ5 นาที